อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะต้องบอกว่าเป็นการร่วมบุญสุขใจนะคะบรรยากาศที่จังหวัดยะลาค่ะโดยชาวยะลานะคะได้มีการแจกข้าวแล้วก็ผัดไทยค่ะในช่วงของวันออกพรรษานะคะขณะเดียวกันศาลเจ้าแม่กวนอิมยะลาก็ร่วมบุญค่ะเปิดโรงทานนะคะในการแจกข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่ร้านข้าวต้มปลาเกาเหลาเลือดหมูสี่แยกไฟแดงไมเฮาส์ยะลาถนนรวมมิตรเขตเทศบาลนครยะลาค่ะได้ร่วมกันนะคะกับร้านผัดไทยเจ๊หม่อนทำบุญแจกฟรีค่ะข้าวผัดกระเพราหมูแล้วก็ไข่ดาว100 กล่องด้วยกันนะคะรวมถึงผัดไทยโบราณ100 ห่อช่วยเหลือประชาชนและก็ให้ประชาชนได้รับประทานอาหารอร่อยๆซึ่งก็มีทั้งผู้ใหญ่เด็กๆนะคะที่พ่อแม่แล้วก็ผู้ปกครองนำมารับข้าวแล้วก็ผัดไทยอย่างต่อเนื่องค่ะบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มของเจ้าของร้านและผู้ที่เดินทางมารับอาหารค่ะโดยเจ้าของร้านบอกว่าปกติจะทำบุญแจกอาหารให้กับพี่น้องประชาชนประจำในช่วงของวันของในหลวงรัชกาลที่ 9 วันนี้นะคะก็มาทำบุญในช่วงของออกพรรษาซึ่งก็ทำทุกปีค่ะเนื่องจากไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัดก็เลยทำอาหารแจกที่ร้านเลยค่ะ อีกหนึ่งบรรยากาศที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะก็ได้เปิดโรงทานค่ะจัดเลี้ยงอาหารแก่พี่น้องประชาชนฟรีนะคะฉลองการเปิดซุ้มประตูมังกรและศาลเจ้าแม่กวนอิมโดยมีนางฉลวยพงษ์สุวรรณนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดงานพร้อมกับมอบข้าวสาร 1,000 ถุงค่ะร่วมกับสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาและนายจิรวัฒน์ชัยสุรจินดาประธานมูลนิธิกวนอิมทั้งนี้ศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะจัดตั้งขึ้นมากว่า 50 ปีมีสภาพศาลเจ้าเสื่อมโทรมไปตามระยะเวลาหลังจากได้ทำการฟื้นฟูบูรณะศาลเจ้าขึ้นมาใหม่ทางศาลเจ้าค่ะจึงได้จัดให้มีการเปิดซุ้มประตูมังกรศาลฟ้าดินและเสามังกรเป็นสถานที่สักการะบูชาศูนย์รวมจิตใจของชาวจีนในจังหวัดยะลาตลอดจนเป็นสถานที่ที่ทำพิธีด้านศาสนาและกิจกรรมอื่นๆค่ะอย่างเช่นในช่วงของเทศกาลกินเจและเทศกาลเทกระจาดค่ะ